พูดคุยกันในช่วงเศรษฐกิจของข่าวค่ำ NBT News นะครับคุณผู้ชม วันนี้นักข่าวเจอท่านนายกก็เลยถามนะเกี่ยวกับเรื่องของที่ท่านเนี่ยพูดเมื่อวันก่อนนะ
ค่ะ
บอกว่าคือท่านก็พูดเป็นครั้งที่ 3 แล้วอะอ้อนวอนวิงวอนจะใช้คำว่าอะไรก็ตาม ขอให้ทางผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือว่ากนง.ที่จะเป็นคนกำหนดดอกเบี้ยนโยบาย เพราะท่านก็มองว่าจริงๆตอนนี้มันสูงเกินไปควรที่จะลดลงนะแต่ปรากฏว่าโอ้โหเมื่อเช้าเหมือนฟ้าผ่าลงมา
ค่ะ
เพราะว่ามีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติที่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อญี่ปุ่นครับบอกว่าจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยฮะเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ที่ทำให้มันมีความฝืดๆอยู่เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุ3อย่างซึ่งสาเหตุ3อย่างนี้เนี่ยก็ ถ้าหากว่าเป็นลดอัตราดอกเบี้ยก็ไม่ได้ช่วยให้แก้ปัญหานี้เกิดขึ้นท่านนายกเนี่ยก็บอกนะครับว่าจะยังคงเดินหน้าในการที่จะไปพูดคุยในการขอร้องผู้ว่าแบงก์ชาติต่อไปแล้วท่านบอกว่าใน3อย่างที่ผู้ว่าแบงก์ชาติพูดมาเนี่ยไม่มีอันไหนที่พูดถึงความเดือดร้อนของประชาชนเลยก็อยากจะให้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชนด้วยครับ ซึ่งวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ตอบคำถามนักข่าวนะครับคือนักข่าวก็ไปถามว่าคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่าแบงก์ชาติเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาตินะบอกว่าคงจะไม่น่ามีการเรียกประชุมกนง.เพื่อจะมาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วๆนี้หรอกเพราะ การลดดอกเบี้ยไปก็ไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวจีนใช้จ่ายมากขึ้นไม่ได้ทำให้ทางบริษัทจีนนำเข้าปิโตรเคมีจากประเทศไทยมากขึ้น ไม่ได้ทำให้รัฐบาลเร่งใช้จ่ายงบประมาณได้เร็วขึ้น ซึ่ง3อย่างนี้แหละคือปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจไทยมันโตช้า ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้นักข่าวก็เลยเอาอันเนี้ยมาเล่าให้นายกฟังถามว่านายกเห็นหรือยังแล้วท่านว่าไงท่านนายกบอกว่าได้รับรายงานแล้วนะครับทราบจากข่าวแล้วแล้วก็มองว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ว่าแบงค์ชาติแต่ว่าในหน้าที่ของท่านนายกเนี่ย คือการอธิบายให้ฟังถึงความเดือดร้อนประชาชน และอย่าง3เรื่องที่ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติสะท้อนปัญหามาเนี่ยรัฐบาลก็เร่งแก้ปัญหาอยู่แล้วแต่ใน3เรื่องนั้นน่ะ ไม่ได้มีการพูดถึงความเดือดร้อนของประชาชนเลยลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูครับ
ได้ยินมาเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่หน้าที่ผมคืออธิบายให้ฟังถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับ ความเป็นอิสระความที่เราไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง นะครับ เราเองเราก็เป็นคน ผมเชื่อว่าผมว่าท่านผู้ว่ามีความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ ผมมีการเรียกร้องไป ผมคิดว่าผมมีเหตุมีผล นะครับ แล้วก็3ข้อที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยไปไม่ได้เพราะเรื่องของปิโตรเลียมจีนอะไรอะไรสินค้าสินค้าจีนเรื่องการจับจ่ายใช้สอยงบประมาณที่ยังไม่ลงมารวดเร็วอะไรเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อเรามีการคุยกันอยู่แล้ว นะครับเรื่องของประชาชนความเดือดร้อนเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเพราะที่ท่านพูดให้ มา3ข้อที่ไม่มีคำว่าประชาชนเลยแต่ผมอยากให้ท่านกลับมาคิดว่าประชาชนวันนี้ที่เดือดร้อนเนี่ย นะครับ เราช่วยกันได้นะครับเรื่องเหล่านี้ก็ต้องพูดคุยกันต่อไปนะครับ
เหมือนเราส่งสัญญาณวิงวอนตรงนี้ไปอ่ะถึงประมาณ3 ครั้งแล้วค่ะแต่มันยังไม่มีผลตรงนี้
ก็ผมก็จะทำครั้งที่4ครั้งที่5ต่อไปนะครับเราดูซิว่ามีคนอื่นจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราอยู่ในสังคมที่ เจริญแล้วพัฒนาแล้วนะครับมีความเห็นต่างมีอะไรก็อยู่ด้วยกันได้นะ
เนี่ยนะนักข่าวถามเมื่อสักครู่บอกว่าท่านนายกอ้อนวอนไป3ครั้งแล้วจะยังไงต่อท่านก็บอกก็จะมีครั้งที่4ครั้งที่5ต่อไปแต่อันนี้ต้องยืนยันกับคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะว่าทั้งฝั่งผู้ว่าแบงค์ชาติให้สัมภาษณ์สื่อ ต่างประเทศและที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อวันนี้ทั้งสองฝั่งยืนยันตรงกันว่าไม่ได้มีความขัดแย้งกันเลยนะฮะแต่ว่าแต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองมีหมวกคนละใบนะครับแล้วทีนี้นักข่าวถามต่อว่าการที่ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่ากำหนดเนี่ยถ้าสมมติอย่างที่นายกบอกขอร้องให้มีการประชุมนอกรอบเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่ามันจะส่งผลต่อภาวะหนี้ครัวเรือนคือตอนนี้ปัญหาคือตัวเลขหนี้ครัวเรือนมันสูงใช่ไหมฮะแล้วผู้ว่าแบงค์ชาติบอกยิ่งไปลดดอกเบี้ยนะหนี้ครัวเรือนยิ่งสูงเพราะว่าพอดอกเบี้ยต่ำคนยิ่งกู้ไงนะเรื่องนี้ท่านนายกว่ายังไงท่านนายกบอกอย่างนี้คือตัวเลขหนี้ครัวเรือนปัจจุบันมันสูงอยู่แล้วแล้วพอหนี้เยอะแบบนี้คนที่เป็นหนี้เขาจ่ายดอกเบี้ยได้ไหม ในเมื่อตอนนี้ดอกเบี้ยมันสูงอยู่ถูกไหมฮะเขาจ่ายไม่ไหวพอเขาจ่ายไม่ไหวมันก็เกิดเป็นดอกเบี้ยค้างจ่ายพอดอกเบี้ยค้างจ่ายที่พอจ่ายไม่ได้กลายเป็นอะไรฮะกลายเป็นหนี้มันก็วนกลับไปอยู่ที่หนี้ครัวเรือนก็สูงขึ้นไปอีกไงท่านถึงได้ขอให้ลดดอกเบี้ยไงทีนี้ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวท่านเนี่ยจะไปจับเข่าคุยกันแบบจริงจังกับผู้ว่าแบงค์ชาติอีกทีนึงเนื่องจากว่านโยบายการเงินซึ่งผู้ว่าแบงค์ชาติดูกับนโยบายการคลังซึ่งรัฐบาลดูตอนนี้ก็มองว่ามันยังไม่สอดคล้องกันคือจริงนักข่าวถามแหละว่าตอนนี้นโยบายสองข้างมันดูไม่สอดคล้องกันจะทำยังไงท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปจับเข่าคุยกันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนักข่าวถามว่าเมื่อไหร่ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวรอเวลาอันสมควรก่อนครับ